ที่ขนลุกเชี่ยเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
เออว่ะ
เป็นไง
เออ
อะไรเป็นไร
ขอซูมปากหน่อย
ทำไม สวัสดีครับผมผมกอฟฟี่เพลินพุงครับวันนี้มากับคลิปเค้าบอกว่าวันนี้ครับผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งมาเขาบอกว่าเอาน้ำจิ้มบ๊วยมากินกับโซดารวมกันแล้วมันจะเป็นเหมือนม็อกเทลเป็นน้ำบ๊วยโซดามันไม่มีอะไรจะกินกันแล้วใช่ไหมแต่เราต้องมาพิสูจน์ครับผมนี่ผมได้ไปซื้อมาแล้วเป็นน้ำจิ้มบ๊วยที่เขาบอกว่าต้องเป็นของพันท้ายนะครับผมอันอื่นผมไม่แน่ใจว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ original เขาบอกว่าต้องใช้นี้และก็ซาโดโซดาครับผมใช้โซดาล็อกเมลเทนไปสรรหาดีจริงๆเขาบอกว่าอัตราส่วนเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งก็คือบ๊วยหนึ่งโซดาหนึ่งแล้วรสชาติจะอร่อยมากคือถ้าผมเห็นน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยผมก็นึกถึงแต่แบบกุ้งชุบแป้งทอดทอดมันกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนอะว่าอ่าบ๊วยโซดาผมเคยกินแล้วผมก็ชอบกินนะตามร้านป้าที่เขาขายอ่ะแต่เขาบอกว่าอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนี่เขย่าก่อนดื่มนะครับผม <laughs> คือกลิ่นมันก็กลิ่นน้ำบ๊วยหอมๆนี่แหละอ่ะเราเราเอาแบบนิดนึงเป็นที่ให้น้ำแข็งแล้วกันนะ เทลงไป <laughs> ยี่ขนลุกว่ะประมาณนี้โหนี่ครึ่งขวดแล้วนะเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งขวดกินได้สามแก้วครับผมถามว่าใครจะกินแต่ผมเห็นในคอมเมนต์นะผมไล่ดูเขาบอกว่ามีคนกินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเว้ยแบบเอ้าเพิ่งเคยกินกันเหรอแบบกินกันเรื่องปกติป่ะฮะ พูดเป็นเล่น อ่ะทุกคน ใส่ลงไป เชี่ยมันแยกชั้นกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ
มีคนอยากกินด้วย
อะไร จะกินเหรอ อ่ะเราคนกันครับผม นี่ เอ้ย อะไรล่ะจะกินไหมล่ะน้ำบ๊วยอ่ะ เฮ้ยแค่กลิ่นดีว่ะ กลิ่นไหมเนี่ยไอ้ลูกอมลูกอมบ๊วยสีแดงๆอ่ะลูกอมทองแดงๆที่เป็นรสบ๊วยอ่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะนี่ดูดูตูดดูตูดดูความ ช่ำๆมาเลย กลิ่นนี่โหกลิ่นบ๊วยแบบเข้มข้นมากเลยและกลิ่นบ๊วยคนละกลิ่นกับที่เป็นดมเปล่าๆในขวดที่เป็นน้ำจิ้มอ่ะทุกคน texture มันมีความแบบ ข้างล่างอ่ะมันมีความแบบเหมือนแบบเนื้อบ๊วยแบบไซรัปหวานๆอ่ะ <laughs> ไม่กล้ากินว่ะแต่กลิ่นหอมไป เชื่อ เธออร่อย
หืม
ไอ้ที่ขนลุก เชี่ยอร่อยเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเฮ้ย เชี่ยโคตรอร่อยโอ้โหอร่อยกว่าป้าขายอ่ะเฮ้ยกำลังตื่นเต้นอยู่แต่ผมรู้สึกว่ามันหวานไปสำหรับผมเติมโซดาหน่อยเพิ่มความซ่า
เติมน้ำแข็ง
เฮ้ย อร่อยมาก มามานี่ดิมานี่ดิ เนี่ยเนี่ยอยากกินน้ำพอดีเลยนี่บ๊วยโซดาเคยกินป่ะเคยกินปกติไม่เคยกินบ๊วยโซดาฮะ
อ่ะ
อ่ะลองกินดูอร่อย บ๊วยโซดาลองชิมดู
จริงปะวะ
เออ
เออก็ได้บ๊วยอยู่
อ่ะอร่อยไหมมีความซ่าๆแล้วก็หวานๆบ๊วยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหมดแก้วนะอร่อยปะ
ดีอยู่ซ่าแล้วก็หวานบ๊วยนั่นแหละ
ใช้น้ำจิ้มบ๊วยมามาทำ
โอ้มันนึกว่านึกว่าบ๊วยเป็นลูก
ไม่อันนี้คือผสมด้วยน้ำจิ้มบ๊วย
เหรอ
เฮ้ยติดใจวะติดใจวะอะไรจะกินด้วยเหรอเนี่ยฮะ เป็นไง
แม่ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ
อ่าออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเฮ้ยทุกคนมันอร่อยมากคือถ้าใครชอบกินบ๊วยโซดาอันนี้ตอบโจทย์เชี่ยผมกินแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเธอมันต้องลองว่ะ
อุ้ยว้าปกติเขาก็ไม่ได้ชอบกินน้ำบ๊วยนะ
จริงเหรอลองกินดูแต่อันนี้มันดีเว้ย
นึกถึงความเหนียวของ <laughs> ตอนที่มันอยู่ในขวดแล้วไม่กล้ากินเหรอ
เปิดอยู่
หึ
เฮ้ย
เออว่ะ
เป็นไง
เออ อยากกินเหรอ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเกินคาด
เออ
เฮ้ยเธอ หอม
แต่มันหอมอ่ะมันเหมือนเอาบ๊วยเป็นลูกมาใส่จริงๆ
หอม เออ
จริงหอม
โอ้ว่ะผ่านผ่านอันนี้ผ่าน
ผ่านอร่อย
ปกติเขาไม่ค่อยชอบนะแต่ว่าอันนี้มันหอมเบาๆ
อ่า
หอมหอมหอมอย่างเงี้ยเบา
หอมเบาๆหวานๆหน่อย
ใช่หวานหน่อยๆ
มันจะหอมติดปากนะ
เออหอมติดปาก
ใช่ไหม
ขนาดกินไปแป๊บหนึ่งแล้วยังหอม
หอมค้างคอ
หอมค้างในคอในปาก
เฮ้ย
กิน
อร่อย <laughs> กินได้กินได้ชอบชอบ
กินได้เฮ้ย
นี่เขาบอกนะบอกว่าให้จิ้มอาหารทอดนะ
<laughs>
ปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยทอดมันกุ้งอย่างเงี้ย
เออให้กินกระปอบเปี๊ยะอะไรอย่างนี้
อาหารทอดทุกชนิดกินเพลินนะหายไปเยอะอยู่
เฮ้ยจะหมดแล้วว่ะแต่มันมีคอมเมนต์อีกบอกว่าถ้าเราเอาน้ำจิ้มไก่มาผสมกับโซดาล่ะจะเป็นยังไง
นึกภาพไม่ออก
มีคนคอมเมนต์บอกกันว่าถ้าน้ำจิ้มบ๊วยอ่ะผสมได้แม่ประนอมก็ได้เหมือนกันเราคือผู้ทดลองรายการนี้คือรายการทดลองเราจะลองน้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมกินกับโซดาครับผมพริกเน้นๆลองดู
แบบว่าใส่หัว
เออโอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอออาจจะอร่อยก็ได้อาจจะแบบเฮ้ยเมนูใหม่คิดถึงสภาพบาร์เทนเดอร์กำลังเขย่า <laughs> เอารับอะไรดีครับเอาน้ำจิ้มไก่ผสมโซดาอย่างเงี้ยโอ้โหนะโซดาครับผม นี่ เห็นไหมกลิ่นมันแรงมากเลยอะ
โอ้โห ใครตัวมันแล้วแก้วนี้
เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิน้ำแข็งไปด้วยไปงา
ชีส
โอ้โหดูขอบปากถ้วยสิขอบปากแก้วสิ
กลิ่นมัน กลิ่นมันฉุนมากเลยกลิ่นมันพอพอดมปุ๊บมันตีขึ้นจมูกเลย
กลิ่นพริกอ่ะ
กินพริก
เออกลิ่นแบบแสบจมูกเลยไป ต้องลอง
ประมาณ
ทดสอบ
ดีนะไม่พุ่งใส่หน้าก่อน
อ่ารสชาติมาก่อนสิบอกมา
ลองกินดู
มันก็ได้น้ำจิ้มเต็มเต็มมันมันอันนี้อันนี้นะกินให้มันเป็นแบบไหนอะ
อ๋อ กินให้เป็นน้ำมันไม่ได้ตอนนี้แสบปากแสบคอแล้วก็แสบลิ้นแล้วก็มีความซ่าและอันเนี้ยรสชาติเหมือนเวลาเราไปเที่ยวบางแสนแล้วเราไปซื้อของทอดเขาไม่ได้ให้น้ำจิ้มบ๊วยมาเขาให้น้ำจิ้มไก่ที่ผสมเจือจางแบบแบบน้ำแบบเยอะมากๆปริมาณแบบอัตราส่วนแบบน้ำหนึ่งต่อสิบแบบมันจืดอะแต่มันมีความเผ็ดของพริกอะแย่มากเลยคือแบบน้ำจิ้มไก่นี่อย่าหาทำไม่ work อันนี้ไม่ควร
จะน้ำจิ้มบ๊วยให้เต็มสิบ
โอ้โหน้ำจิ้มบ๊วยให้สิบเต็มสิบรสชาติคือสิบเต็มสิบจริงแต่เดี๋ยวก่อนมันก็ยังมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่บอกว่าแล้วถ้าเป็นน้ำจิ้มสุกี้ล่ะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งซะด้วยเป็นไงพันท้ายดูคลิปนี้อยู่เป็นสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับผมน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยมากผมชอบกินนะครับผม
น้ำจิ้มสุกี้ก็ใช้ได้
เฮ้ยจริงเหรอขายเก่ง
น้ำจิ้มสุกี้ก็อร่อย
อร่อยดีอร่อยไปแต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้เราจะมาทำม็อกเทลน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งกันครับผม โอ้โหเป็นไงเปิดดังบล็อก
อยากกินสุกี้เลย
ไปไปต้มหมูต้มผักไป โอ้โหข้นๆเลยทีเดียว เอาเท่านี้แล้วกันเนาะมา เชื่อ ดูจากสภาพแล้วไม่ต่างกับน้ำจิ้มไก่ครับผม เฮ้ย
น้ำแข็งเต็มเต็มแก้วเลย
สีโคตรเดือด
สีเดือดกว่าเมื่อกี้อีกโอ้ย
โอ้ย น้ำจิ้มไก่ยังว่าเจือจางนะ
<laughs>
แต่คล้ายมีความคล้าย หุยหอมไป
ดูริมฝีปาก
อย่าพึ่งนะ
อะไรเป็นไร
ขอซูมปากหน่อย
ทำไม ฮ่า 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 ตอนนี้เผ็ดมากเลยแสบปากมากเลยลองกินดู
อืมกำลังจะกินนี่คิดถึงสุกี้นะหอมเชียว
เออให้หอมอันไอหอมมาหอม
น้ำจิ้มสุกี้เนี่ยอร่อยกว่าน้ำจิ้มไก่เพราะอันนี้กินไปมันได้กลิ่นเหมือนกับเราซดน้ำสุกี้อ่ะ
คือ feel มันเหมือนเรากินซุกี้แต่มันเย็น
อ่า
คือปกติเรากินซุกี้อ่ะมันก็จะต้องใส่น้ำจิ้มมาลงไปมันก็จะปนๆกันไปในน้ำ
อ่า
แต่อันเนี้ยมันได้ความกินซุกี้แบบเย็น
ประมาณนั้น
แต่เผ็ดแสบปากมากเลยด้วยความที่โซดามันซ่าใช่ป่ะพอโซดามันซ่าแล้วมันตีขึ้นมาแล้วพอกินไปปุ๊บมันฟูอยู่ตรงปากแสบปากมากเลยตอนเนี้ยสรุปว่าน้ำจิ้มบ๊วยกับโซดาดีครับให้คะแนนเนี่ยสิบเต็มสิบคือไม่น่าเชื่อแต่ต้องเชื่อครับผมใครชอบกินน้ำบ๊วยโซดาตอบโจทย์มากๆอาจจะลดอัตราส่วนจากหนึ่งต่อหนึ่งเป็นน้ำเยอะกว่าหน่อยนึงเพราะอันนี้มันรู้สึกหวานไปหน่อยแต่ถ้าผสมโซดาเยอะๆมันจะซ่าแล้วมันจะอร่อยมากเฮ้ยทุกคน อร่อยจริง ลองเอาไปทำตามกันดูได้ครับผมวันนี้ผมมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วบางคนแบบได้แต่คอมเมนต์กันเฮ้ยลองดูลองดูไม่กล้าลองมาผมลองให้ลองให้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับและใครมีเมนูอะไรแปลกๆอย่าหาทำหรือเขาบอกว่าก็ลองคอมเมนต์เอาไว้สำหรับวันนี้ไปไปก่อนแล้วครับผมไปล้างปากก่อนตอนนี้แสบปากมากเลยปากเบิร์นไปหมดแล้ว